นี่นะครับ ก็สวัสดีครับ แล้วก็มาอีกตอนหนึ่งนะครับ พี่ดาวบอกว่าพูดอะไรพูดคนเดียว
อืม
<laughs> เคยมีคนว่าผมว่าทำไมพูดคนเดียวที่ไหนได้ ผมอัดคลิปอยู่ <laughs> อยากเรียน FC ทุกท่านนะครับ เวลาผมทำคลิปเนี่ยผมจะพูดมากเลยนะตอนนี้อาการง่วงผมเริ่มที่จะจางลงไปหน่อยหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้อาการง่วงเริ่มจะจางลงไปหน่อยนึงก็เริ่มพูดมากเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวอาการง่วงกลับมาผมก็ เงียบซึมเหมือนเดิมอีก <laughs> ตอนนี้พี่ดาวรู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วมั้งครับ
อืม
วันนี้ 20 กิโลคนเดียวครับ รับเหมาคนเดียวนะครับ มีผมมาเสริมให้อีก 1 กิโลต้องเก็บให้ได้ 21 กิโลนะครับ เพราะวันนี้ผมจะกินสวนผักกูดหนองค้อ เดินรีวิวมาทั้งปีจะไม่กินได้ไงวะงี้ <laughs> ไปถ่ายที่บางพระก็กินเพิ่งหมด ไปที่ไรป้าก็เก็บให้ทุกที
อืม
ปีใหม่น่าจะมีบ้างไหมเนี่ยพี่
หืม
ปีใหม่
มีอยู่ไม่อยู่หรอก เขาออกถามแม่ค้าไม่อยู่หรอก เพราะว่าปกติก็มีทุกปีนี่แหละ
เดี๋ยวปีใหม่ถ้าได้กลับบ้าน
เขาใส่เยอะด้วยเนาะ
เดี๋ยวผมจะมา ซื้อกลับบ้าน
เอาไปเลย
เอาไปเลย เอาไปเยอะ
อืม
เพื่อนใน YouTube ที่อยู่แถวบ้านเดียวกันว่าโอ้เอามากินบ้างมากินบ้าง
นั่นเหรอ
เอาไปครั้งที่แล้วที่
แค่เขาแค่เอาเข้าไปเกดู
ไอ้ที่น้องค้อโอ้ยที่บางพระที่ป้าแกเก็บให้ เอาไปครั้งที่แล้วไม่พอ
อืม รอ
จะไม่เอาแกงใส่นั้นอร่อยดีนะ
แกโซ่เราก็ใส่ได้เนี่ย
ไม่แกใส่แกงจืดไอ้นั้น
แกโซ่เราก็เข้าใส่ชอบแล้วก็
เอา <laughs> ยอดอ่อน
<laughs> ครับกับข้าวได้หลายอย่าง ถ้าได้หลายอย่างชอบแล้วก็
เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับพี่ดาวจะพูดว่าทำกับข้าวได้หลายอย่าง
ใช่
ชอบแกจะพูดว่าชอบ
ขอบคุณมากค่ะ เอาทำไมพี่ยาไม่มาแล้วเนี่ย
<laughs> ผม แกไปตัดอันนั้นมั้ง
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ใครพูดอะไรเสียงดังเนี่ย
อะไรอ่ะ ว่าทำไม
นี่ที่หอนี้ส่วนใหญ่คนทำงานที่ไหนพี่
ไหน
หอพักไง
เขาคนไหนก็พี่ไม่รู้นี่ไงไม่รู้จักว่า
อันนี้หอพี่ใช่ไหม
อืมขอพี่อ๋ออันนี้เหรอเออขอเฮีย
ตอนนี้เก็บค่าเช่าเป็นรายได้รองมาจากขายผักกูดนะครับ
อืม
<laughs> ชะอมได้ส่งขายบ้างไหมเนี่ย
ใช้อยู่
ขายอยู่ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ก็พี่ยักษ์ตาโตไว้ พี่เอาใหม่ พี่เอาเพิ่มใหม่
ในอนาคตมันจะถางชะอมปลูกผักกูดไหมเนี่ย ในอนาคตจะถางชะอมปลูกผักกูดไหม
อืม
พี่ดาวบอกเอ้ยเยอะแล้ว เมื่อกี้ผมเก็บมา ยาวนะครับ พี่ดาวต้องมาเก็บทิ้งดู
<laughs>
โอ้โหทำลายความรู้สึกของผมมากเลยเนี่ยผมอุตส่าห์เก็บให้นะดู
อันนี้เก๋
พี่ดาวบอกว่าไม่เอาทิ้งไม่ได้คุณภาพลูกค้าไม่ชอบ
อืม
ต้องรักษาคุณภาพ
ได้แล้ว
แต่วันนี้รู้สึกว่ามันจะเหนียวเหนียวนะปกติจะเปราะถึงโคนนะ
กินน้ำดีกว่าไหม
น้ำอะไร
พี่มาว่านี่แหละที่นี่แหละ
เอามาเมื่อวาน เอามาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน โอ้โห
เมื่อวานนี่ไงพี่มาเนี่ย
แล้วมันโดนแดดโดนวนโดนลม แล้วก็ สารเคมีที่อยู่ในขวดเนี่ยมันซึมออกมาเปล่ามันเวลามันโดนแดดอ่ะ
พี่เอามาเมื่อวานไม่เป็นไร
เขาห้ามใช้ซ้ำนานๆ ตอนนี้อาการง่วงผมเริ่มมาแล้ว
ไปไหน ขวาไหนขวานี่
ฝั่งนี้
เก็บมาเมื่อกี้เนี่ยใช่ป่ะ
นี่
อะไร
ยักษ์ย่ายังไม่ขาดเลย
อะไร ลือเลยเนี่ย
เนี่ย เข้าล็อกนี้แล้วล็อกนี้น่าจะเดินแล้วแหละ เดี๋ยวให้ผมเดินก่อนพี่ดาว
ทำไมพี่ยังไม่มาช่วยพี่เลยล่ะ
<laughs> พี่ยาทิ้งแล้ว พระเอกทิ้งนางเอกแล้วครับ
โดนทีพี่อะโดนทีแล้ว
พระเอกทิ้งนางเอกแล้วครับตอนนี้พระเอกทิ้งนางเอกให้เก็บผักกูดคนเดียวแล้วนะครับตอนนี้
ข้อตานี่รู้เปล่า
วันนี้สงสัยพี่ยาไม่ได้ออกกล้องนะมั้งปกติมาแต่พี่ยาออก
ข้อตานี่แน่นอนนี่แหละ
ฮะ
ข้อตานี่แน่นอนนี่แหละ
อาการง่วงเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง
พี่ว่า มันเป็นเยอะ
วันนี้เก็บไม่เสร็จจะไม่กลับนะครับก็เก็บเสร็จเดี๋ยว จะไปถ่ายให้ดูสวน4 เดือนตอนที่ถ้าใครได้ติดตามคลิป ทุกคลิปที่ผมทำลงนะเขาก็จะเห็นว่าปลูกตอนไหน ตอนนั้นก็ มีพี่ดาว พี่ยาน้องแต๋วผมแล้วพี่ทวีปนะครับวันนั้นมาปลูกด้วยกัน แต่มีแค่นั้นนะวันนี้วันนั้นโอ้โห
พี่งอนเหมือนกัน
ใช่ไหมพี่ดาว
นะ
มีวันที่ปลูกก็มีแค่นั้น
ใช่
ตื่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ยมาเก็บผักกูด
6 โมงค่ะ
6 โมงโอ้6 โมงครึ่งผมก็
โลกเก็บมา6 โมงเช้า
เดี๋ยวนี้มันมืดเร็วสว่างแล้วสว่างไวเนาะ
อืม
6 โมง โอ้ยอด เก็บจำเลย ยอดเยอะมากครับ แบบนี้เก็บไปเดี๋ยวพี่ดาวเก็บทิ้งอีก จะทิ้งไหมพี่ดาวเนี่ยถ้าเก็บไปเนี่ย
อืมอันนี้ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงเก็บ
อันนี้เก็บ แล้วก็แม่ค้าก็ขายแม่ดี
แสดงว่าตรงนี้พี่ดาวเก็บเมื่อวาน
อันนี้ยังไม่ได้เก็บอ่ะ
เหรอ
เมื่อวานนี้พี่เก็บไปนู่น30 โล
เหรอ
จ้า เอ้ยเฮ้ยมาแล้วมา มาแล้วพระเอกมาแล้ว
มาแล้วพระเอกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปพระเอก
พระเอกก็ ไปใช้พระเอกเลย
เดี๋ยวยังไม่จบคลิปตัวนี้เลย ยังไม่จบคลิปนางเอกเลย เดี๋ยวคลิปนางเอกเหลืออีกประมาณ2 นาทีครับผมจะทำประมาณคลิปละ10 นาทีเนาะ เพราะว่า ใครอยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ต้องดู
แม่ดูก็ใส่ตาด้วยนะ
เอ้ยตกจริงๆเกือบ
<laughs> บอล บอลแล้วโตจริงๆ
ถอยนะครับถอยมาตกหลุมนะครับนี่ครับ หลุม ถ้าใครดูแล้ว ไม่ดูโฆษณา <laughs>
เขาว่าอะไรนะ
ไม่รู้ ดูแล้วช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมจะได้มีค่าน้ำมันเติม อะไรนะตลอนหา สวนผักกูด
ได้แล้วจ้ะ นี่พี่
ส่งมอบ
ยามาใช่ไหมพี่ก็ขวาใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะ
พ่อไก่ยัง นี่เหล็กเข้ามาแต่เช้าจ้า
อ๋อเขามาเอาไปแล้วชุดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ หน่อไม้เท่าไหร่จ้า มาไหม50
หน่อไม้50 โล
จ้า
โอ้โหกล้วยสุกกล้วยสุก กินไม่ได้ไหม พี่ยา กล้วยสุกแล้ว
เออพี่ยา
น่าไอ้ตัวนั้นก็แก่แล้วอันนี้กล้วยอะไรกล้วยหอมเหรอ
ใช่อ่ะ นาอูปลาเรากว่าเลย
โอ้ยสะเดาสะเดา
พี่ยาเห็นแล้วก็ตัดมาเลย
หน้าสะเดาน่าจะเดือนหน้าเดือนนี้น่าจะได้กินเนาะมันออกแล้วตัวพี่ดาวแต่มดแดงอ่ะ
โอ้ผานี่เราก็ไปเก็บหมูกลับหมดเลย
ออกดอกยังเนี่ยจะปีนเนี่ย
นะ
สะเดา
ยายังไม่ออก วันละลุนแกลดิสเกลอะไร
ตอนนี้เริ่ม
มันจะรู้เลยพี่อ่ะ
ตอนนี้อาการง่วงใหม่แล้ว
รุนแรงเนี่ยย่อมไม่ค่อยสวยโอ้
รอลมแรงยอดไม่ค่อยสวย
เพราะว่าโดนนะคะแล้วก็เยอะสวยกว่า
อ๋อโดนน้ำค้างยอดอ๋อว่าแล้ว ยอดมันเหนียวเหนียวเนาะ
อืมใช่เพราะว่า ไม่ได้โดนนานี่ไงไม่ได้โดนนาคานี่ไง
ธรรมดา
รุนแรง
ก็ถึงว่ายอด ธรรมดามาหักนี่มันเปราะมากเลย
พักกูเนี่ยจะไว้รุนแรงย่อมไม่ค่อยสวย
ฮะ
รุนแรงมากแล้วก็ย่อมไม่ค่อยหรอกย่อให้หมดเลย
อ๋อลมแรงไม่ค่อยออกใช่ไหม
ไม่ค่อยออก แล้วก็ย่อแม่หมดเลย
อ๋อ
จอญาเนื้อที่จอญาเนื้อ
แล้วเดี๋ยวเรา
เอา
ไปถ่ายกับพระเอกนะครับให้พระเอก
ตราจอญาเนื้อตราจอญาจันนะ
พูด
ตัวยาจารย์ใน รุนแรงได้ย่ออยู่
ถึง อะไรนะความรู้ และประสบการณ์การปลูกเพราะพี่ยาแกจะพูดแทรกขึ้นมาให้ฟังเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้พี่ดาวพูดอะไรผมก็แปลไม่ออก <laughs>